ฮัลโหล สวัสดีคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2023 episode ที่
Hey, why don't you buy something? Come through.
5 แล้วก็คือวันนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนทำเป็นประจำหรือว่า ผู้เล่นมือเก่าเขาจะรู้เทคนิคนี้กันเรียกว่าเทคนิครีร้านค้าลับนั่นเองร้านค้าลับคืออะไรร้านค้าลับก็คือร้านค้าลับขายไอเทมหลากหลายชนิดรวมถึงอุปกรณ์ ฮีโร่และที่คั่นโดยก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของร้านค้าสูงสุดที่ 13 นะแต่ว่าเราจะแนะนำเลยว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องเลเวลมากคือร้านค้าเลเวล10เลเวล9ก็สุ่มได้หาถ้าเกิดเราจะมาสุ่มหาสิ่งที่เรียกว่าที่คั่นหรือว่าสร้อยคอไว้สุ่มกาชา นั่นเองซึ่ง
Everything comes and goes here.
ทำไมเราถึงต้องมาสุ่ม
Money, goods,
ที่นี่ทำไมเราไม่สามารถไปกดซื้อได้เลยแบบ
and of course, information. Come back.
สุ่มมีนี่ใช่ไหมเราสุ่มบีฮูเราต้องการสุ่มเราซื้อไอ้นี่ได้เลย แต่ทำไมเราถึงต้องไปรีร้านค้าด้วยเพราะในร้านค้าไม่ได้มีแค่ที่คั่นสัญญาอย่างเดียวแต่ว่าเขาจะมีถึงเหรียญ mythic ด้วยซึ่งเหรียญ mythic เนี่ยเป็นเหรียญอะไรที่หายากมากเพราะมันได้จากใน guild war แล้วก็ได้จากใน hunt แต่มันได้น้อยมากแต่ได้เยอะสุดๆก็คือที่ร้านค้าแต่ก็จะมีต้องการใช้เงินด้วยเยอะหน่อยก็คือเงินในเกมที่หรือทองนั่นแหละ ซึ่งทำไมเราถึงต้องมาหา mythic เพราะว่าอีกพฤหัสหนึ่งเบลมืดจะมาแล้วดังนั้นใครที่อยากได้เบลมืดไปดู showcase แล้วแบบโอ้ว้าวเบลมืดเท่สุดๆอยากได้มากแนะนำว่ารีร้านค้าซะจะไม่เสียใจเพราะว่าการรีร้านค้าเนี่ยมันจะได้ mythic ค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับการ
Why don't you test your luck?
ที่ไปรอเฉยๆอ่ะดังนั้นเราจึงแนะนำว่าการรีร้านค้าเนี่ยเป็นวิธีที่หา ที่สร้อยได้คุ้มที่สุดแล้วมันคุ้มยังไงเพราะว่าในการที่จะได้สร้อยมันได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดู rate drop กันก่อนก็คือ rate drop นะก็คือจะมีเป็น ตรงนี้นี่ เราสามารถดูได้
Everything comes and goes here.
ซึ่งในการสุ่มในราคาซื้ออะไรบ้าง
Money, goods,
อันดับแรกเลย ที่เราซื้อนะ
and of course, information.
ก็คือเรามาหาร้านที่คั่นนะก็ต้องมาสุ่มที่คั่นอยู่แล้วหรือหลายคนที่ว่าสร้อยกาชาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็คือจะมีโอกาส drop ที่ 0.6602509% ก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็เหรียญ mythic อยู่ที่ 0.1700646 ทำไมต้องเลยขนาดนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นว่าเน้น2อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ เน้นฟาร์มไวเวิร์นเยอะแต่ไม่มีเวลาไปฟาร์มในเรื่องทำให้ไม่มีแต้ม friendship เลยก็สามารถซื้อที่คั่นได้ด้วยซึ่งโอกาสอยู่ที่ 19% นะก็เป็นอะไรดีมากแล้วก็ในระหว่างนี้เราสามารถได้โอกาสมีโอกาส drop อุปกรณ์เวล85 ด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ ขายแพงมาก 800,000 ถึงล้านหนึ่งล้านสองล้านสามแต่ก็คือถ้ามัน status มันสวย ซื้อซะเราบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากเนี่ยแบบอะไรแบบเนี้ยแต่คือต้องดู status ก่อนว่ามันเป็นยังไงถ้าแบบเนี้ยสีฟ้าสีเขียวอย่าไปซื้อให้ไปซื้อสีม่วงขึ้นไปแต่อย่าไม่ใช่มาปุ๊บซื้อเลยนะ
Money for information,
มาปุ๊บดู status ก่อนว่ามัน work ไหมถ้ามัน work อ่ะค่อยๆซื้อแต่ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะดูว่าอันไหนมัน
or information for money, whichever you prefer. <laughs>
work ไม่ work แต่ก็คือในการสุ่มเนี่ยถ้าเป็นเรานะที่คั่นเราจะไม่ซื้อเพราะเราคิดว่าเงินเรามีจำกัดอย่างที่บอกไปว่า มันต้องใช้เงินซื้อด้วยก็คือ มันจะมีสร้อยคอใช่ไหมที่เป็นที่คั่นกาชาธรรมดาจะขายอยู่ที่ประมาณ 190,000 เราจะปัดเป็น 200,000 ละกันจะคำนวณง่ายๆก็คือใช้ สร้อย1อันสร้อยสุ่ม1รอบ5อันคือ 200,000 แล้วก็จะมีเป็นสร้อย mythic
Everything comes and goes here.
ก็คือได้ 1 roll เลยก็คือ 50 อัน
Money, goods,
สุ่มได้1รอบ
and of course, information.
ราคาอยู่ที่ประมาณ 300,000 หรือ 28,000 ประมาณนั้นแหละแต่เราเดี๋ยวปัดขึ้นไป 300,000 ให้จะได้คำนวณง่ายๆว่าก็จะคำนวณกี่รอบแล้วเราก็มีเงินอยู่ประมาณ5 ล้าน 4ดังนั้นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจำกัดมากแล้วก็ในการออกเนี่ยมันจากที่เราสุ่มมาคือมันจะคุ้มตรงไหนก็คือถ้าเกิดเราว่าเราใช้ประมาณ100เพชรแล้วมันออก1สร้อยเนี่ยก็คือได้กำไรแล้วเพราะว่าเรา100เพชรมันได้1 roll ใช่ไหม5สร้อยดังนั้นถ้าเกิดเราสุ่ม
Hey, why don't you buy something?
ในนี้เรา ได้สร้อย กาชาภายใน100
Come and take a look.
roll 100เพชร แล้วก็สามารถถือว่าคืนกำไรแล้วแต่ว่าหลักๆของเราอะคิดว่าถ้าเกิดคนที่มาสุ่มร้านค้าเขาไม่ได้มาเล็งที่สร้อยคออย่างเดียวเขาเล็งไปที่สร้อย mythic ด้วยทำให้เวลามาสุ่มอะถ้าเกิดได้ mythic อะก็คือเริ่มคุ้มแล้วก็ต้องได้บ้างแต่คือ
Money for information, or information for money,
อย่างที่บอกไปว่าโอกาส drop มันคือ
whichever you prefer.
0. เท่าไหร่ไม่รู้ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราว่า มันน้อยไปหน่อยมันก็เลยแต่ก็ถ้าเกิดมันมามันก็คุ้ม ซึ่งตอนนี้เรา รู้สึกว่าเราน่าจะขาดทุนแล้วแต่คิดว่าถ้าสุ่มไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็คงจะมาเองเนี่ยเมื่อกี้มีชุดเกราะเวล85แล้วแต่เราไม่เอาเพราะว่ามันสีฟ้าถ้าสีฟ้ามันหาตัวไหนก็ได้ถ้าเป็นสีม่วงหรือสีแดงอ่ะต้องแวะดูก่อนว่า
Hey, why don't you buy something? Come and take a look.
status สวยไหมอ่ะสมมติว่านี้เป็นเวล85นะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
Hey, why don't you buy something?
เน่า
Come and take a look.
ยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ออกเลยแต่จริงๆคือ ระบบเนี้ย มันเป็นดีตอนที่เรามีเงินเยอะถ้าเราจะแนะนำว่าจะรีร้านค้านะเราคิดว่าควรจะมีสัก10 ล้านแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปให้ดูก่อนเราก็เลยคิดว่า5 ล้านก็น่าจะพอแหละแต่เอ๊ะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรออกเลยนะ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะซึ่ง สงสัยวันนี้ไม่ใช่วันของเราเพราะว่าวันนี้ฝนตกเนี่ยตอนนี้ข้างนอกอะฝนตกอยู่ทำให้ดวงในการสุ่มกาชาของเรา ลดลงเกี่ยวไหมไม่น่าเกี่ยวแต่พูดเป็นงั้นแหละโอเคก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรออกมานะคือส่งไปกี่รอบแล้วน่าจะไอออกแล้วเนี่ยไหม184เนี่ยให้ดูราคาดูตรงนี้น่าจะง่ายกว่า184นี่ คือเราปัดไป
Hey, why don't you buy something?
200,000 เวลา คำนวณอะไรพวกนี้มันจะคำนวณง่ายว่าจะเอากี่อันอะไรอย่างนี้ซึ่งข้อดีเห็นไหมโอ้ได้อีกแล้วเห็นไหมเนี่ยคืนทุนแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ได้กำไรแล้วเพราะว่าเงินมันหาตัวไหนก็ได้เพชรมันจะหายากหน่อยเกมนี้เพราะว่าเพชรมันเป็นเงินเติมใช่ไหมล่ะแล้วก็
Come and take a look.
ถ้าเกิดได้ mythic โอ้เนี่ยได้อีกแล้วเนี่ยแล้วก็ระวังตรงนี้ให้ดีก็คือเดี๋ยวมันจะพลาด แล้วก็เวลาสุ่มนะคือมันจะมีในหน้าเนี่ยมันจะมีของอยู่6ชิ้นเห็นไหม1 2 3 4 5เราบอก6ชิ้นแปลว่ามันต้องเลื่อนลงมาดังนั้น เลื่อนลงมาด้วยนะ สำคัญนะต้องเลื่อนลงมานะต้องดูให้ครบนะก่อนถึงค่อยเปลี่ยนแล้วก็ต้องมีสติด้วยถ้าเกิดแบบบางที เห็นของดีๆ
Hey, why don't you buy something?
แล้วเผลอกด refresh ทิ้ง
Come and take a look.
ได้สร้อย mythic แล้ว refresh ทิ้งนี่ก็เสียใจอยู่เดี๋ยวมาดูชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้เน่าไม่เอาออฟหลักไม่ตรง ถ้าเกิดของที่ราคาเนี่ยเราก็ต้องจู้จี้หน่อยเพราะว่าในการซื้อของในร้านนะมันราคาแพงดูดิของแค่สีเขียวก็ 500,000 แล้ว
Hey, why don't you buy something?
ดังนั้นในการซื้อของที่ เป็นเว็บ 85ต้องดูให้มันดีๆนิดนึงว่าซื้อแล้วได้ใช้แน่ๆถึงค่อยซื้อนะไม่งั้นก็เดี๋ยวจะขาดทุนเอาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเสริมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือจากที่
Come and take a look.
เรารีร้านค้าใช่ไหมคนมาดูที่สายล่าง มันจะบอกว่าเหลือเวลาอีก 60 นาทีในการ refresh แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดมันครบ 60 นาทีอะหน้าร้านค้าเนี้ยมันจะ refresh เองโดยเราไม่เสียเพชร ก็คือถ้าเกิดเวลาเราอยู่หน้าล็อบบี้ใช่ไหมมันจะมีไอคอนเป็นจุด 3 จุดบทพูดอะให้เรากดเข้ามาคุย นั่นแหละคือมันแปลว่า
What do I sell?
refresh แล้วทำให้มี โอกาสที่จะได้สร้อยที่สุ่มกาชาโดยจากการที่มัน
What do you want to buy?
refresh ด้วยตัวมันเองโดยไม่ต้องใช้เพชร ดังนั้นเราจะแนะนำว่าทุกคนที่เล่นเกมนี้ทุกๆ1ชั่วโมงควรแวะมาดูกาโร่ว่าให้มันราคา refresh ว่ามันจะได้อะไรคือบาง
Everything comes and goes here.
ทีได้สร้อยก็จะประหยัดเงินไป3 เพชรถึงจะมันจะน้อยก็เถอะแต่มันก็
Money, goods, and of course, information.
ประหยัดนะก็เป็นระบบที่ ควรจะมาแวะดูบ่อยๆนะถ้าเกิดมันขึ้นปุ๊บก็มาดูเลยว่ามีอะไรไหมถ้าเกิดไม่มีก็ช่างมันถ้าเกิดใครมีเพชรเยอะแล้วก็มีเงินเยอะแนะนำว่ามารีร้านค้าเถอะจะไปสุ่มแบบไอ้ซื้อที่เป็น 100 อันนะคือถ้าบางทีแบบสุ่ม300
Everything comes and goes, and of course, information.
อันได้อันเดียวมันก็ขาดทุนใช่ไหมแต่คืออย่าลืมว่าในเนี้ยเราจะย้ำอีกรอบว่ามันได้ mythic คือ mythic เนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยให้ progress เรื่องแสงมืดไวถ้าเกิดใครแบบบอกว่าโอ้ยเล่นเกมนี้มา3 ปีแล้วแสงมืดไม่เห็นมาเลยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้รีร้านค้าด้วยเพราะการรีร้านค้าเนี่ยมันจะได้ mythic แล้วก็เราจำได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่คนเขามีตู้อะไรไม่รู้น่าจะตู้พาเวลมั้งเขาบอกว่าเป็นแบบเริ่มเล่น ID ใหม่ๆเลยแต่ว่ารีร้านค้าจนพอการันตี mythic ภายในตู้เดียวเราแบบว้าว เทพซ่ามากก็แบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดอะแต่คิดว่าต้องดวงดีด้วยแหละต้องดวงดีต้องขยันต้องจัดสรรเป็นต้องเล่นเป็นอะไรอย่างนั้นแต่ก็ คือแปลว่ามันมีโอกาสที่เป็นไปได้ที่เราสามารถ สุ่มกาชา
Hey, why don't you buy something?
ภายใน
Come and take a look.
ตู้เดียว ด้วยการสุ่ม mythic ก็คือเรามารีร้านใช่ไหมแล้วก็เก็บการันตีจากการรีร้านอะไรพวกนี้ได้เห็นไหมออกแล้วอันนึง 280,000นะเป็นแปลว่าเราสามารถไปสุ่มได้อีกรอบหนึ่งซึ่งเนี้ยเราจะยังไม่สุ่มเพราะเราอย่างที่บอกไปว่าเรา จะเก็บให้เบลมืดและเราจะไม่สุ่ม
Hey, why don't you buy something?
ตอนเบลมืดมาด้วยเราจะรอดูก่อนว่าเบลมืดมันโหดไหมถ้าเบลมืดรีวิวแล้วมันโหด
Come and take a look.
สุ่มแต่ถ้าเกิดว่าดูคนรีวิว showcase แล้วแบบว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่คิดอ่ะมันแค่ มันก็ตัวงานเอาตัวอื่นแทนได้แล้วก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งรีบสุ่มทุกตัว mythic อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีการตีนี่ยิ่งไม่ต้องสุ่มเลยต้องเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบสุ่มเพราะว่า ถ้าเกิดตัวละครมันไม่เก่งจริงงานเข้าแต่จริงๆถ้าเกิดตัวละครไม่เก่งนะเดี๋ยว
Money for information, or information for money,
AG เขาก็ buff ให้เหมือนกับหมอเลไม่เก่งเกมก็
whichever you prefer.
buff ให้พอ buff ให้ปุ๊บตอนนี้น่ารำคาญมากเป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดหัวแล้วก็เราได้อีกอันหนึ่งแล้ว ได้มาอีกอันละนี่เห็นไหมรู้สึกว่านี่ก็น่าจะคุ้มแล้วนะเพราะว่า น่าจะคืนกำไรเรียบร้อยแล้วก็คือได้ไปประมาณหนึ่งเพราะนี่เราจะมารีร้านหาบีฮูด้วยซึ่งบีฮูจริงๆเราก็ไม่ตัวละครมันเก่งไหมเราคิดว่ามันไม่เก่งนะแต่คือทำไมถึงสุ่ม เพราะว่าตอนเนี้ยเรา ดูแล้วไม่น่าจะมีตัวใหม่มายาวๆเลยเราเลยคิดว่าเก็บเพชรไว้เดี๋ยวยังไงก็ต้องรีร้านหาเบลมีดอยู่ดีงั้นเราสุ่มบีฮูไปเลยละกัน
Hey, why don't you buy something? Come and take a look.
สุดท้ายเป็นยังไง โดนการันตี <laughs> เหลือ10กว่า roll oh my god ชีวิต so sad ก็เลยต้องมานั่งรี ร้านอยู่แบบนี้เราก็
Everything comes and goes here.
เลยคิดว่าถ้างั้นก็ทำไกด์ไปเลยดีกว่าเพราะว่าผู้เล่นใหม่จะได้เข้าใจด้วยว่ารีร้านนะเขาทำเพื่ออะไรก็คือมันก็เอาง่ายๆเดี๋ยวอธิบายอีกรอบก็ได้เผื่อคนไม่เข้าใจแล้วก็จะกินเวลาคลิปนานๆหน่อยเพราะรู้สึกว่าคลิปนี้มันน่าจะใช้เวลาไม่เยอะก็คือการรีร้านเนี่ยก็คือเอา
Money, goods, and of course, information. Or information for money,
3เพชรเนี่ยไปสุ่ม เพื่อไม่เปลี่ยนหน้าใหม่เพื่อให้ได้ที่คั่นพอได้ที่คั่นแล้วก็เอาเงินไปซื้อที่คั่นแค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนซึ่งในการรีร้านเนี่ยเราสามารถรีกี่รอบก็ได้ไม่มี
whichever you prefer.
limit เป็นเกมที่ เกมแรกที่เราเคยเห็นว่ารีร้านค้าไม่มี limit เกมอื่นจะมีไว้แบบวันละ20รอบวันละ10รอบไม่ เกมนี้ไม่มี เกมนี้รีได้ยันหว่างจนกว่าเพชรจะหมด หรือว่าจะล้มละลายหรือว่าโดนอะไรสักอย่างชิ้นนี้ดีไหมถ้าชิ้นนี้เป็น crit damage โอเค เราซื้อ แต่มันไม่ใช่ข้าม <laughs> ก็ช่างมันเถอะ
Everything comes and goes here.
ก็ดูให้ดีแต่ก็ต้องมีสติอยู่เสมอ
Money, goods,
เพราะว่าถ้าเกิด
and of course, information.
อย่างนี้ไปแล้วเรากด refresh ทิ้งตุ้มเรียบร้อยพลาดโอกาสเหมือนกับรีทิ้งอ่ะดังนั้นก็ควรมีสติแล้วดูให้ดี แล้วก็เราแนะนำว่าถ้าเงินเยอะจริงๆอ่ะรีร้านนี่ทางเลือกที่ดีมากในการสุ่มกาชาแต่อย่าลืมว่าเงินไม่ได้เอาไว้รีร้านอย่างเดียวมันมีไว้เปลี่ยนของ แล้วก็มีไว้พวกอัปเกรดของอัพ artifact อัพเล เวลอัพอะไรพวกนั้นมันใช้เงินหมด
Hey, why don't you buy something?
ดังนั้นต้องคำนวณเงินส่วนนั้นให้ดีด้วย
Come and take a look.
ดังนั้นอย่ามารีร้านหมด เหลือเก็บไว้สักล้าน2ล้านก็ได้ แต่อย่าลืมว่าเราสามารถขายเพนกวินได้ในคลิปก่อนเราสอนไปแล้ว แต่ว่าสอนให้อีกรอบก็ได้เผื่อว่าคนหลงมาจาก YouTube ยังไงก็ไม่รู้ก็คือมาที่วัตถุเสริมพลังใช่ ไหม
Everything comes and goes here.
แล้วเราก็เลือกจัดเราสามารถขายเพนกวินได้
Money, goods, and of course, information.
ได้มา3ล้านอีกโอ้กำไรหน่อๆแต่เราจะแนะนำขายแค่ตัวใหญ่ เพราะตัวใหญ่เมื่อกี้เห็นใช่ไหมมันได้แท่งเขียวด้วยเอาแท่งเขียวไปซื้อของเพิ่มได้ในราคา แต่ถ้าเกิดไอ้พวก2ตัวเนี้ยมันได้แค่เงิน เราก็ไม่ต้องขายก็ได้ถ้าไม่ได้ร้อนเงินนะ
Money for information,
ไม่ต้องขายก็ได้เก็บ
or information for money,
ไว้ก่อน แต่เรา คิดว่าเพนกวิน 1,200นี่เยอะไปหน่อยขายสัก600แล้วกัน700ก็ได้อะเมามันเลิกมาให้แล้วก็ขายไปสักหน่อยคือมันเยอะไปก็ไม่ได้ใช้คือเดี๋ยวจะดีอีกสักพัก
whichever you prefer. Something.
หนึ่งเดี๋ยวก็คงไปแล้วก็ให้ดูคร่าวๆเกี่ยวกับระบบว่าร้านค้าก็รีไปก็โอ้ได้มาแล้ว2อันนี่ก็น่าจะคุ้มแล้วแหละ
Come and take a look.
อะไรแบบนี้นี่คือการรีร้านค้า ซึ่งถ้าเกิดใครขี้เกียจรีนะก็รอนี่แหละทุกๆชั่วโมงต้องมากดคุยแนะนำว่าต้องกดคุยเพราะว่าเราได้ mythic แล้วก็ได้พวกสร้อยกาชา covenant มาจากอันนี้เยอะมากจากการแค่มาคุยเพราะเราคุยตลอดเพราะเราเวลาเปิดเกม นี้
Hey, why don't you buy something?
เปิด 24 ชั่วโมงแล้วก็ มันจะมีระบบใหม่ที่เรียกว่าฟาร์ม
Come and take a look. Bye.
background ใช่ไหมสมมติว่าเราไป
I'll see you later,
ฟาร์ม wyvern เนี่ยเราก็
if you're still alive.
สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยก็คือเป็นระบบใหม่มาที่ต้องมีสัตว์เลี้ยงก่อนทำสัตว์เลี้ยงกี่ดาวก็ได้แล้วก็มา auto ใช่ไหมนี่เปิด auto ไปแล้วเราก็กดพับจอ พับจอคือปุ่มนี้เป็นระบบใหม่มาได้แค่ hunt กับสปิริตแต่ในเรื่องยังทำไม่ได้ก็คือได้มาปุ๊บเราก็ทำการกดคุย
What do I sell? Well, what do you want to buy?
ในวันรอเนี่ยก็ฟาร์มไปให้มันฟาร์ม background ไปแล้วก็เราก็มารีร้านรอก็ได้หรือว่าเราสามารถไปลงบอสป้ายก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกแต่ว่ามันไม่ใช่
Goodbye. I'll see you later,
ไฮไลท์ของวันนี้
if you're still alive.
ไฮไลท์ของวันนี้คือ
What do I sell?
รีร้านซึ่งขอ
Well,
mythic อีกอันหนึ่งได้ไหม
what do you want to buy?
ได้ไหม ได้ไหมเหมือนคงไม่ได้แล้วเกมน่าจะหมดแล้วก็คือแบบมันครบเวลา10 นาทีในการทำคลิปแล้วเกมก็เลยแบบไม่ให้แล้วดังนั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็มีอะไรสงสัยก็ถามใต้คลิปได้แล้วก็เรามีระบบ member ด้วยเผื่อใครต้องการดูคลิป ล่วงหน้าก่อนแล้วก็สามารถสมัคร member ได้ราคาไม่แพงแล้วก็สามารถเอาไปกดในอีโมจิในช่อง live เราของเราได้ด้วยต่อไปละบ๊ายบาย